ยินดีต้อนรับสู่ช่องนี้ซีรีส์นี้ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อช่วยนักเรียน นักศึกษาผู้หางานผู้บริหารผู้ประกอบการนักธุรกิจและครอบครัวฝ่าฟันความท้าทายของชีวิตและการทำงาน ซีรีส์วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจและประยุกต์ใช้ปัญญาอันล้ำค่า 108 ประการที่ซ่อนอยู่ในภควัทคีตาคัมภีร์โบราณอมตะเข้ากับการต่อสู้ดิ้นรนในยุคปัจจุบันของคุณ จะช่วยให้คุณบรรลุถึงความแข็งแกร่งภายใน พลังใจความมั่นใจ ความสำเร็จและความสงบภายในข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ ซึ่งเข้าถึงได้ภายในเวลาไม่ถึง 3 นาทีต่อวัน จะช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทายในชีวิต เช่น ความล้มเหลว ความกลัว ความซึมเศร้า ความโกรธ ความหงุดหงิด ความเกียจคร้าน หรือความทุกข์ทรมานที่เกิดจากการเสพติด เช่น การดื่มสุราและการสูบบุหรี่เริ่มต้นการเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณวันนี้ ในตอนที่ 6 ของซีรีส์นี้เราจะเข้าใจถึงการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงและข้ออ้างที่ผิดๆโดยการพิจารณาข้อโต้แย้งและข้ออ้างที่อรชุนใช้เพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม ทฤษฎีนี้อธิบายว่าทำไมเราถึงลังเลในชีวิตประจำวันเมื่อชีวิตต้องการการเปลี่ยนแปลงและบังคับให้เราก้าวออกจากเขตปลอดภัยของเรา ความกลัวการเปลี่ยนแปลง อรชุนเมื่อเห็นกองทัพทั้งสองเริ่มครุ่นคิดถึงเหตุผลมากมายที่ไม่ควรสู้รบ กลัวการทำลายประเพณีทำลายระเบียบสังคมและการแพร่กระจายของความวุ่นวาย เหตุผลของท่านสะท้อนให้เห็นแนวโน้มของจิตใจเราในการหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นจิตใจของเราจึงมักบอกเราว่า ถ้าฉันเริ่มงานใหม่ฉันจะแหกกฎเกณฑ์เดิมๆ ถ้าฉันเปลี่ยนนิสัยฉันจะสูญเสียความมั่นคง ดังนั้นการคงไว้ซึ่งสิ่งเดิมย่อมดีกว่า แต่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นกลอุบายของจิตใจ เช่นเดียวกับอรชุนเรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงแต่เรากลับยับยั้งตัวเองไว้ด้วยความกลัว ข้ออ้างและการหลอกลวง จะสู้ไปทำไม คำถามของอรชุนสะท้อนความคิดของเราเอง ถ้าการเปลี่ยนแปลงมันยากนักจะเสียเวลาพยายามไปทำไม เรายึดติดกับรูปแบบเดิมๆยอมรับว่ามันคือโชคชะตาของเรานักเรียนรู้ว่าอยากเรียนรู้แต่ก็ยอมแพ้โดยพูดว่า การเรียนรู้มันยากเกินไป บางคนรู้ว่าอยากมีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้น แต่กลับหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงด้วยการคิดว่า ฉันแค่กำจัดนิสัยแย่ๆออกไปได้ ผลที่ตามมาคือเราขาดความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ในช่วงเวลาเช่นนี้เราถูกแบ่งแยกระหว่างหน้าที่และความรับผิดชอบ และระหว่างความสะดวกสบายและความกลัว เช่นเดียวกับอรชุนเราติดอยู่ระหว่างสองสิ่งนี้ไร้ทางออกนี่คือบทเรียนสำคัญภควัทคีตาสอนเราว่าข้อแก้ตัวและการต่อต้านยิ่งทำให้ความขัดแย้งภายในของเราลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือการเข้าใจความขัดแย้งที่เราสร้างขึ้นเอง และมีความกล้าที่จะยอมรับชะตากรรมที่แท้จริงของเรา